เป็นช่างอะไรอีกแล้วคะ
ธรรมชาติเลย วันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
น้ำมันเครื่องรถ
น้ำมันเครื่องตัดหญ้าครับผม
โอ้เครื่องตัดหญ้าก็ถ่ายน้ำมันเครื่องอีก
แม่นแต่ว่ามันถ่ายมาเหมือนกับมอเตอร์ไซค์เขาจะมีท้องอ่างใต้เครื่องเนี่ยเอาไว้ถ่ายน้ำมันแต่ว่าเครื่องตัดหญ้ามันเหมือนมีท้องอ่างเราก็ใช้วิธีการของการถ่ายแบบเข้ารูไหนก็ออกรูนั้น
เข้ารูไหนออกรูนั้น
น้ำมันเข้ารูไหนก็ออกรูนั้นเองนะครับก็ประมาณนี้ ตรงนี้ครับที่ปกติแล้ว
ไหนคะ
นะครับ
เข้ารูไหนคะ
เข้ารูนี้ครับผม
หมายถึงน้ำมันเครื่องเข้ารูนี้
ใช่แล้วเราก็ต้องเอาน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเอาออกครับ
ออกรูเดิม
นี่ เขาเอาใส่ในถุงนี่
เหมือนทางตันอีตเนาะแล้วก็ต้องย้อนกลับมา
ใช่ถ้าใครเคยดูคลิปเข้าก่อนนะครับที่ว่าถ่ายน้ำมันเครื่องของรถ Honda นั่นนะครับ ที่เคยทำไว้ในช่องนะครับช่องของผมเนี่ยนะครับ มันก็จะมีที่ข้างล่างของเครื่องเนาะแต่นี่มันไม่มีนะครับมันก็ต้องนี้ นะครับหลักการเดียวกันนะครับคือเอาน้ำมันออกขึ้นหมดเลยนะครับ นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วพอเรา จะ เติมน้ำมันนะครับคือเอาน้ำมันใหม่ใส่นะครับ ผมก็จะ แบ่ง แม่
ระวังระวังพี่ ระวังต้นบอนของอีฉัน
เดี๋ยว นี่ครับ นี่ครับ ผมก็จะเอา น้ำมันเนี่ยนะครับใส่ตามสเปคของตัวเครื่องมันนะครับมันบอกว่า100 ซีซีนะครับตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ขอบคุณห้องเบเกอรี่ของร้านโจ๊กกับแอนกาแฟสดเลยนะครับ
เดี๋ยวก็จะกลับไปทำเบเกอรี่ใหม่
เปล่าทำมาได้นี่เป็นน้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันสังเคราะห์แล้วก็หยอดเข้าไปนะครับ ประมาณเขาให้ใช้ประมาณ80 ซีซีนะครับสำหรับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ นี่แค่นี้แหละนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ปิดจุก ปุ๊บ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  ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับนี่ ง่ายๆเลยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนี่ วันนี้ขอลาก่อนนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณครับที่เข้ามาชมช่องแอนกับโจ๊กนะครับส่วนช่องโจ๊กกับแอนนี่ช่วงนี้ขออนุญาตมาทำเสื้อนะครับเพราะเหนื่อยมากเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องแอนกับโจ๊กนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีครับ